ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ปู
พี่ปูเนี่ยมันใหญ่นะ
โคตรน่ากลัวเลย น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
แป๊บนึงกูดีว่าเจ้าของก็จะกลับมาถุงเท้าไม่ใช่เหรอ เป็นไงก่อน
น่ารัก
ขายจริงจังก่อน
อะค่ะ
ขายจริงจังกูขายไม่ได้
แต่เคโลอันนี้น่ารักนะลายนี้น่ารัก
ใครชอบกบเคโลเนี่ยซื้อไปเลย ผมจะย้ำอีกทีถุงเท้ายี่ห้อนี้นี่คือแข็งแรงทนทานยืดหยุ่นดีคือผมเป็นคนแข็งแรงมากนะจริงๆแล้วไม่ขาดเลย ตัวนี้ดีมากแล้วก็เดี๋ยวอีกเมื่อไหร่จะมีมาขายในห้างแล้วนะครับ
อีก2 เดือนค่ะ
อีก2 เดือนจะวางขายในห้างสรรพสินค้า
แต่ไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
แต่ไม่ได้ราคานี้แน่นอน วันนี้เราราคาพิเศษ
เฉพาะในไลฟ์เป็นคอลเลคชันใหม่ที่ยังไม่มีขายนะคะ
เราใจไปปะ
อย่างเดียวนะคะ เปิดตัววันนี้วันแรกเลย
ตอนให้17ของขายดีจัด297
น่ารักอะไร
เซ็ตหนึ่งคู่นะคะเซ็ตหนึ่งกล่องนะคะตอนลดให้จาก300กว่าบาทเหลือแค่297 บาท
297 บาท
ใช่ได้ห้าคู่
ถูกมาก
100 บ้านได้5คู่นะคะ
รีบกดรีบกดเลยนะคะ รีบกดคูปองนะคะ
297
ไป
ได้59
อุ้ยตกเหลือคู่ละ 59 บาทเท่านั้น
Why?
กล่องหนึ่งได้5คู่นะคะ297 100 บาท
โอ้
นะคะเพื่อน
รีบซื้อนะตอนนี้เลย
9 บาทหมด50 บาทแล้วนะ
59바트는 얼마죠?
ถูกจริงถูกจริงถูกจริง
ทุกคนซื้อนะคะทุกคน chance time chance time ถูกมากมากถูกมากมากถูกมากมาก oh my god ถูกมากมาก 아 그리고 이게 무슨 의미라고 했죠?
ไม่กัดดังไปหน่อยไม่ได้ดังไปหน่อยหรอกมึงพูดเสียงดังไปหน่อย
กูบอกแล้วว่ากูไม่ติดมึงก็เอาให้กูอยู่
หนึ่งน้อง
เอาไป
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่อง
297 บาท
297 บาท100
เหลือไม่ถึง50 บาท
โอ้น่ารัก
รีบกดด่วนค่ะ
น่ารักน่ารักน่ารักทุกคนซื้อเยอะๆนะคะใจตังด้วยนะคะ
เหลือแค่50 บ้านเท่านั้นนะคะ
กูจะตบมือตามทำไมวะ
ประกาศผล PK เมื่อกี้หน่อยนะคะว่าใครได้อันดับหนึ่งได้กี่คู่
นี่คุณเปิ้ลเขาห้ามพูดว่า PK นะคะผม
เชิญค่ะ
อ่ะเพลงมาจริงจังขนาดนี้
ชินามอนได้
บนเดวชินามอน
อันดับโลอันดับ
โลค่ะ
เจดา
โอ้คนสุดท้าย
ขอบคุณค่ะ ถ้ากดซื้ออีกจะดีมากครับ
ต่อแถวเลยปูผมรู้
สองนะคะ
อ่า
ลุ้นกันลุ้นกัน
มีแค่นี้นะ
เขาเดินรอแล้วเขามั่นใจอันนี้เอาตรงมั่นใจเลย
โอ้เบียดไม่ลงหรอกเจ้าเนี้ย
เดี๋ยวได้ตก
ขอบคุณค่ะ
อีดึง
โอ้กระโปรงจ๋าหน่อยเฮ้ยเอ้ย แปลว่ากูรู้อย่างหนึ่งเว้ย
หน้าแตก
ทำไม
เฮ้ยกูยังขายของไม่ได้เว้ยเอาเว้ย
เราขายเองไม่ได้
เขายังไม่ได้บอกเลยแค่เราอันดับไหน
อ้าว
300 คู่ครับ
เอ้ยอะไรไออันเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้ซินนามอนอ่ะ
ก็200
โชว์ โชว์เฮ้ย เฮ้ยกาเมนกาเมนยุเลิศยุเลิศอะไรอยู่ไหนอะไปไหนล่ะ
ดูได้นะครับ300
ไอ้ มาเลยผมไม่อยากจะพูด
เขาชอบเคโลเขาไม่ได้ชอบ
ไม่ใช่
เขาไม่ได้ชอบมึงก็ชอบเคโล
กูจะบอกให้เขาซื้อเพราะอะไรหัวผมประมวลไวมาก
ทำไม
เขาสงสารกู
เออ สงสารอีก
แพ็คคู่ไง
เขาสงสารผม
เอาให้สงสารกว่านี้อีก
เอาลายเนี่ยเอาตามใจด้วยเอาเป็นว่าผมขอให้เพื่อนๆเนี่ยกดซื้อลายที่ชอบเพราะว่าหลายลายเนี่ยน่ารักไปหมดเลยนะครับ ส่วนตัวผมอาจจะชอบลายนี้ผมชอบเพราะว่าผมคนน่ารักแบ๊วๆอยู่แล้วคือนี่ผมจะบอกว่าฝากเพื่อนๆซื้อดีทุกลายเนื้อผ้าเนี่ยนิ่ม นิ่มมากบอกเจ้าของไม่ต้องมาเอาคืนนะผมจะใส่ทั่วหมู่บ้านเลย ดูสภาพเจ๊ว่านายนี่มันอะนี่เนื้อถุงเท้านี่คือ นุ่มดีมากแล้วก็ผมจะบอกว่ามันดีจริงๆนะด้วยใยที่ว่าทำมาจากอะไรนะครับคุณปูถ้าคุณปูตอบไม่ได้ฉับพลันนี่คือคุณปูถือว่าไม่ทำการบ้าน
คอมคอตตอนคอม
โอ้โหไม่ต้องแล้ว คือเนื้อผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยกันว่าเนื้อผ้าเนื้อใยอะไรพวกนี้ผมไม่ต้องอ่านเลยพี่คือดีคือบอกให้เลยว่าดีแบบได้มาตรฐานแล้วก็ดีกว่ามาตรฐานหลายๆอย่างด้วยคือตัวนี้คือผมชอบคำหนึ่งตรงที่ว่ารับประกัน1ปีผมถามหน่อยมีใครกล้ารับประกันถุงเท้า1ปีบ้างไม่มีนะเพราะว่าแล้วผมก็พยายามถามนะว่า คุณรับประกันในเหตุการณ์แบบไหนที่ว่าถ้ามันฉีกขาดเลยเขาบอกว่าอะไรก็ได้อ้าวผมบอกแล้วคนแบบคนพี่เลนแบบไอ้เบสอะไอ้ที่มันเปิดเพลงให้เรามันเอาไปเผาไปดึงไปฉีกขาดเขาบอกก็เอามาเปลี่ยนสิ ซื้อเถอะ <laughs> ดีจริงๆยืดหยุ่นดีแล้วก็คือดีทั้งหมดเลยอะ อะไรนะพี่
ไม่เป็นขุยง่าย
เพราะว่าถ้าปกติเราซื้อถุงเท้าที่แบบว่ามันราคาไม่แพงมากเงี้ยมันเวลาแบบเราไปสไลด์วิ่งสไลด์บ่อยๆแป๊บๆมันเริ่มเป็นขุยแล้วก็แบบมองทะลุไปถึงหนังเท้า
เรียนนะชอบแบบสไลด์
แบบผมตอนเด็กๆอะแต่ว่าอันนี้คือผมจะบอกให้ว่าดีคุณสไลด์ไปเถอะถ้ามันฉีกคงฉีกขาดอะไรคุณก็เอามาเปลี่ยนได้ใน1ปี
แน็กมันมีเซตพิเศษด้วยนะเป็นเซตพิเศษเซตแบบเซตเพื่อสังคม
มีเซตเพื่อสังคมด้วยเซตนี้ เป็นการพูดที่ยากเราต้องขออนุญาตให้คนนี้มาพูด ช่วยพูดถึงเซตสังคมหน่อยที่แบบเราต้องการความเข้าใจที่ตรงและดีไม่ผิดพลาดอ่ะคุณพูดถึงเซตสังคมที่
สังคมเป็นยังไง
Hey
ขาย
you can
ขายแล้ว
พอมพอมพูดิ
ปอปุลิ
เดี๋ยว
น่ารัก
เราฟังเซตสังคมไปก่อน
내가 할 수 있는 게 뭐지? 오케이, 한 번 더 소개를 해볼까요? Keep going?
8,888바트 하면 기부한다고.
아, 오케이. 그거 뭐라고 해야 되죠?
นี่ภาษาไทยอยู่ไหนอะเซตสังคม
아까 써놓은 게 있었는데.
อ่ะตัวเนี้ยคือมันเป็นเซตพิเศษกิจกรรมเพื่อสังคม
I don't reading.
อ้าว
Oh my god.
Oh my god อ่ะอ้าว
이거 8,800
ให้กามินงับปากเดี๋ยวเราพูดเป็นภาษาไทยให้เป็นล่าม
เขาพูดตามกูได้เขา step ไหนแล้วกัดดู
찰리.
Hey, repeat after me.
ทำไมมึงต้องเปลี่ยนเสียงโทนเสียงอีกแล้ว
เอาเวลากูพูดภาษาคนละภาษามันเปลี่ยนเสียงเว้ยกูนี่เรื่องจริงนะเว้ย
ได้เอา
เออมึงให้กูพูดเนี่ย thank you Hi, repeat after me.
Yes.
เซตพิเศษอ้าว
오케이, 어디서부터?
เซตพิเศษ
เซตพิเศษ
กิจกรรมเพื่อสังคม
กิจกรรมเพื่อสังคม
ใครขำวะไม่ no no no, sorry sorry อ่ะกิจกรรมเพื่อสังคม
กิจกรรมเพื่อสังคม
ราคา 8,888 หรือ 888
아, no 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 no, 찰리.
ครับ
You hard.
ขอโทษครับมา
Fast. Slow slow please.
โอเคเซตพิเศษนี้นะครับผมกิจกรรมเพื่อสังคม ราคา 8888 ได้ถุงเท้า 30 กล่อง 150 คู่ ซื้อ 1
แล้วก็บริจาคอีก 150 คู่ให้กับเด็ก
ว้าว
เนี่ยอ่ะเด็ก
อ่ะไม่ออก
มานี่อธิบายให้มาไม่มึงเป็นนี่เดี๋ยวกูพากข้างหลังให้แล้วมึงงับปากตามสวัสดีครับ สวัสดีครับเซตพิเศษอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมเพื่อสังคม ราคา 8,888 ได้ถุงเท้าทั้งหมด 30 กล่อง 150 คู่ เราจะบริซื้อหนึ่งคู่ บริจาคให้เด็กยากไร้ด้อยโอกาสหนึ่งคู่ ให้เด็กยากไร้ได้มีความสุขรวมทั้งหมดนะครับ 1,000
กูเหนื่อยมึงพูดเลยขอแบบจริงจัง อันนี้เป็นกิจกรรมที่ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ดี ผมขออนุญาตจริงจังหน่อยนะครับผม
ค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีก็คือเท่ากับว่าราคา 8,888 บาทนี้นะคะ จะได้ถุงเท้าทั้งหมด 30 กล่อง โอเคไอ้เหี้ยพอดีเลยเออหนึ่งได้ 130 คู่ได้ 150 คู่นะคะ เราจะบริจาคเท่ากับจำนวนที่คุณได้คือ 150 คู่ด้วยกัน ซื้อ 150 คู่ บริจาคให้ 150 คู่นะคะ ให้เด็กยากไร้ทั้งหมดนะคะ ได้มีถุงเท้าใส่ได้มีความสุขค่ะรวมทั้งหมดนะคะ ก็คือ 1,500 คู่นะคะ นั่นเองเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ได้ทำบุญร่วมกันให้เด็กๆยากไร้ด้วยนะคะ แล้วก็มีถุงเท้าใส่เองด้วย
นะ TikTok ให้คูปองมาเหลือแค่นี้เอง
ใช่ TikTok
8,000
เขาหมั่นไส้
จาก 888 เหลือ 1,348 บาท discount ลดไปอีก
พี่เตีย เตีย ขออีกทีนึงจะจำจริงๆแล้วเหยียบตีนเกาหลีพูดอะไรนะ
발 밟았다.
ไพเบอร์ลาตาไว้ถามกันจริงป่ะคือเหยียบทั้งวันอ่ะ ไพเบอร์ลาตา all day all night ไพเบอร์ลาตา you know ไพเบอร์ลาตาไพเบอร์ลาตา all day all night every day every night you ไพเบอร์ลาตา ต่อ
ตีนมึงนิ่มไงอาจจะเพราะใส่ถุงเท้าด้วยเขาเลยอยากกระทบนะ
ต่อ ต่อ
อะไรคะคูปองถ้าใส่คูปองนะคะลดไป500 บาทเหลือ 8,348 บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้นะคะ
ได้บุญด้วย
นะคะ
ได้บุญด้วย ได้ถุงเท้าใส่ด้วยค่ะเพื่อน
8,888 บาท เออขอพา เดินขึ้นมา8,888 บาท กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
นี่
เออ
เฮ้ย
Yeah.
คุณคิดอะไรกับผมหรือเปล่า
คุณแค่ like her. Yes.
ผมอะคนอันตราย
Okay, I love you.
อะไรนะ
<laughs> แซ่บพิเศษแซ่บพิเศษ8,888บาท
ยังไม่พาเขาไปเดทอีกเหรอ
บริจาคให้เด็กยากไร้ทุกคนกดติดตามกันเยอะๆนะคะ
เคโลโลได้อันดับหนึ่งผมขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณบ้างได้ ไหม
Hey, you know we fight.
I don't know, I don't know, I don't know.
นุ่มยืดหยุ่นทนทานมากๆนะคะ
ทนทานนุ่มนวล
หนึบหนัก ดีมากๆนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณเอาไปใส่ได้ เพราะว่า1
ว้าว
ปีถ้าขาดนะ เอาไปเคลมเขาได้เลยนะคะ
กดเข้าไปที่ TikTok เลยนะคะ
กดเข้าไปเคลมได้เลย
แล้วก็ส่งอันเก่าไป
Hey, stop talking. Hey, you know,
โอ้ย
อุ้ยปิดไปแล้ว
I don't know.
<laughs> you know
I don't know.
ไม่รู้จะพูดต่อไงอะ
ตะกร้าหมดอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเพิ่มใหม่ตะกร้าให้นะคะ
ขอบคุณนะคะทุกคนจะครบ 500คู่แล้วใช่ไหม
ร้อยแล้วมันก็เลยแบบ
500 คน
เดี๋ยวรอแบบ
ใช่
500บ้าน
เดี๋ยวทำตะกร้าเสริมให้นะคะ 500 บ้านที่ซื้อ 8,000 เนี่ย ขอบคุณมากๆใช่
500บ้านที่ซื้อ8,000
โอ
ตะกร้าฮอต
้
ได้บุญด้วยนะคะ
뭐 읽어야 좋을 까요?
กดพร้อมกันเนาะ
ได้บุญด้วย
ได้บุญด้วยนะคะ รีบกดซื้อกันเลยนะคะแล้วย้ำอีกรอบดีกว่าในกล่องแต่ละกล่องนะคะ2,000
이제 품 절이
Hey.
กล่องแรกเนี่ย
ทุกคนขอบคุณค่ะ
500อยู่ในนี้นะคะ
잘민 FC ขอบคุณค่ะ Thank you so much. Thank you. Very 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 very
ขับไลน์เนี่ยค่ะมิน
I need to talk to you.
good.
Hey, you know.
I don't know.
คุยกับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ